ชาวพิจิกนะคะในช่วงเดือนมีนาคมนะดาวพุธไปเจอดาวคู่ศัตรูนะคะโดยดาวพุธของชาวพิจิกเกี่ยวข้องกับเรื่องลาภผลนะดังนั้นเรื่องลาภผลผลประโยชน์เรื่องเงินเงินทองทองของชาวพิจิกจะเกิดเรื่องใดขึ้นบ้างในช่วงครึ่งแรกมีนาคมไปอัปเดตกันได้นะคะท่านใดที่ลัคนาราศีพิจิกรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า พฤศจิกายนถึง สิบสี่ ธันวาคมก็รับฟังได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ติดกระดิ่งไว้นะคะ สำหรับในเดือนมีนาคมนะคะช่วงครึ่งแรกนะถือว่าจะมีดาวหลายดวงนะคะไปรวมอยู่ในภพปุตตะของชาวพิจิกนะคะโดยภพปุตตะก็คือเรื่องราวสัมพันธ์กับการเงินของชาวพิจิกนั่นเองนะเนื่องจากเป็นภพเรือนของดาวพฤหัสนะคะช่วงนี้ก็จะมีทั้งดาวคู่ส่งเสริมนะให้ได้เงินได้ทองในขณะเดียวกันดาวพุธเมื่อโคจรย้ายก็ไปเจอราหูนะคะ ดาวพุธของชาวพิจิกเป็นดาวลาภผลนะแล้วก็ในช่วงมีนาคมนี้นะคะถือว่าเป็นช่วงที่ดาวพุธมีกำลังไม่ค่อยดีนะคะเป็นทั้งประนิดแล้วก็ไปเจอราหูคู่ศัตรูนะเรียกว่าเป็นหลายจุดที่ดาวพุธเกิดความเสียหายขึ้นนะคะดังนั้นลาภผลของชาวพิจิกในช่วงนี้นะคะก็อาจจะมีลักษณะลาภผลมีเข้ามาแต่จะต้องรอคอยนะคะหรือว่าเป็นความเล็ดเลื่อนล่าช้าทางการเงินการทองนะเนื่องจากไปตีกันอยู่ในภพเรือนปุตตะและเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินนะคะ เป็นช่วงที่ชาวพิจิกนะคะระมัดระวังเล็ดเลื่อนล่าช้าจากเรื่องการติดต่อนะคะเรื่องเอกสารต่างๆนะหรือแม้แต่เรื่องของการก่อเกิดคู่กรณีนะเนื่องจากดาวศุกร์ที่อยู่ในภพเรือนนี้นะคะเป็นความหมายเรื่องปัตตนิมีกำลังแรงเป็นมหาอุดนะคะดังนั้นช่วงนี้จะดึงดูดเรื่องคู่กรณีนะคะเรื่องของผู้สนับสนุนก็มีด้วยนะโดยชาวพิจิกช่วงนี้นะคะก็อาจจะเป็นเชิงหลายสิ่งกว่าจะได้มานะต้องลงมือลงแรงนะคะหรือว่าอดทนมากขึ้นกับเรื่องการติดต่อการถามไถ่นะหรือว่าเที่ยวไปเที่ยวมาเพื่อปฏิบัติภารกิจให้ได้เงินทองมานะคะ เป็นช่วงที่ดาวศุกร์นะคะโคจรเป็นมหาอุดอยู่ในภพเรือนนี้เช่นกันนะความหมายเชิงบวกของดาวศุกร์นะคะก็คือการ ก่อเกิดความหวังสิ่งใหม่ขึ้นนะคะไม่ว่าจากเรื่องคู่ครองนะไม่ว่าจะคู่สัญญาก็ได้หรือว่ามีคนมาชักชวนเกื้อหนุนอุปถัมภ์ต่างๆนานานะทำให้เราเกิดความหวังหรือมาเกื้อหนุนในเชิงการหาเงินหาทองธุรกิจการงานนะคะดาวศุกร์ยังเป็นเจ้าเรือนวินาศนะซึ่งมีกำลังแรงในที่นี้ก็คือความหมายกึ่งดีกึ่งเสียนะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่หลายสิ่งนะคะเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดนะคะเรื่องราวบังเอิญในเชิงบวกก็มีในขณะเดียวกันปัญหาที่ไม่คาดคิดนะคะการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าหรือความซ่อนเร้นปัญหาลึกลับซับซ้อนนะคะก็อาจจะมีปะปนอยู่ในช่วงนี้ของชีวิตหลายส่วนนะคะ สำหรับดาวอีกคู่หนึ่งนะคะเป็นคู่ธาตุไฟนะที่อยู่ในภพเรือนพันธุของชาวพิจิกนะคะบ่งบอกเรื่องการเกี่ยวข้องกับครัวเรือนมากขึ้นช่วงนี้นะเนื่องด้วยความเป็นคู่ธาตุนะคะก็คือสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับธุรกิจครอบครัวนะคะเกี่ยวข้องกับภูมิลำเนานะหรือมีกิจการบางอย่างที่บ้านนะที่เราต้องไปเกี่ยวข้องจัดการนะคะโดยดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนกัมมะช่วงนี้ได้คู่ธาตุก็คือทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะบางท่านจะเจอเจอพี่น้องมากขึ้นนะคะมีลักษณะการรวมกลุ่มรวมทีมเพื่อเป้าหมายวัตถุประสงค์บางอย่างได้นะบางท่านก็ร่วมมือทำมาหากินนะคะร่วมมือกันหรือได้ประโยชน์จากสังคมนะช่วงนี้ชาวพิจิกโดดเด่นกับเรื่องกลุ่มทีมต่างๆนะคะ มีเรื่องงานเงินนะคะเกิดขึ้นจากการใช้บ้านใช้รถทำมากินนะหรือช่วงนี้นะคะบางท่านก็จะอยู่ติดบ้านมากขึ้นนะเนื่องจากดาวกัมมะพันธุนะคะก็คือภารกิจดูแลครัวเรือนบ้านช่องนะคะใช้จ่ายไปกับเรื่องสินทรัพย์นะบ้านรถที่ดิน ชาวพิจิกนะคะช่วงนี้ถือว่าข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือดาวพฤหัสกลับมาโคจรเดินหน้าในภพเรือนปัตตานีนะคะเป็นการโคจรเดินหน้าเรื่องเงินนะเนื่องจากที่ผ่านมาโคจรผิดปกติถอยหลังหลายเดือนนะทำให้เรื่องเงินทองของชาวพิจิกมีลักษณะแปลกๆไม่ค่อยคืบหน้านะคะสำหรับในช่วงนี้ครึ่งหลังกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะเริ่มโคจรเดินหน้าทำให้ชาวพิจิกนะคะจะมีเรื่องราวขยับเคลื่อนไหวทางรายได้รายรับนะคะเรื่องราวทางการเงินการลงทุนเกิดขึ้นนะบางอย่างที่พักไว้นะคะหรือว่ายังทำไม่สำเร็จในปีที่แล้วนะช่วงนี้อาจจะมีจังหวะอยากลงทุนนะคะเอาโปรเจกต์โครงการเก่ามาทำใหม่นะหรือเรื่องของภาระเลี้ยงดูการส่งเสียอุปการะก็เริ่มเดินหน้าด้วยนะคะโดยภาพรวมนะคะเป็นช่วงที่ชาวพิจิกจะมีเรื่องเงินทองคืบหน้าในขณะเดียวกันบางส่วนของชีวิตนะคะก็คือเรื่องของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นได้นะจากเรื่องการเงินผลประโยชน์นะคะเกิดขึ้นได้ง่ายในช่วงนี้ชีวิตนะคะมีเรื่องราวบางอย่างล่าช้ารอคอยนะช่วงนี้ติดต่อใดๆก็ถือว่าต้องอดทนเพิ่มขึ้นเป็นช่วงที่การริเริ่มสิ่งใหม่นะคะหรือโปรเจกต์โครงการที่กำลังริเริ่มนะช่วงนี้ก็จะเป็นไปในเชิงแก้ไขปัญหาก่อนถึงจะสำเร็จนะเนื่องจากดาวคู่ศัตรูก็อยู่ในภพเรือนความหมายนี้นะคะทำให้ชาวพิจิกก็ต้องลองผิดลองถูกนะคะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ากับเรื่องโปรเจกต์โครงการหรือไอเดียที่เพิ่งริเริ่มทำนะคะ สำหรับบรรยากาศครัวเรือนนะดาวคู่ธาตุไฟนะคะที่อยู่ในเรือนพันธุนะคะอย่างที่บอกเกี่ยวข้องกับครอบครัวมากขึ้นนะคะเป็นความหมายเชิงพี่น้องนะเรื่องของเพื่อนก็ได้นะคะหรือว่าภารกิจครัวเรือนค่อนข้างมากนะโดยช่วงนี้อาจหมายถึงภารกิจที่สัมพันธ์กับการเลี้ยงดูส่งเสียอุปการะนะคะระมัดระวังรายจ่ายรั่วไหลกับเรื่องลูกๆหลานๆเด็กๆนะคะมีเสน่ห์นิยมในแวดวงเด็กๆเยาวชนด้วยบางครั้งหมายถึงการดึงดูดเป็นพิเศษกับคนต่างวัยนะที่เข้ามาปรึกษาหารือหรือมีเรื่องให้เราช่วยเหลือนะคะเป็นช่วงที่เรื่องราวทางสัตว์เลี้ยงต้องระวังนะบางทีเจ็บป่วยนะคะใช้เงินไปกับเรื่องราวทางสัตว์เลี้ยงหรือบริวารได้นะคะ บางท่านอยู่ดีๆนะคะมีสัตว์หลงมานะหรือกำลังอยู่ในช่วงประคบประหงมดูแลสัตว์เลี้ยงที่เรารักเราชอบก็ได้นะทำให้ชาวพิจิกนะคะก็จะใช้จ่ายไปกับเรื่องราวทางอารมณ์ทางจิตใจได้เช่นกันนะคะสำหรับในเชิงความหมายสังคมนะเดือนนี้ถือว่าชีวิตนะคะจะเกี่ยวข้องทั้งเชิงครอบครัวมากขึ้นนะเรื่องพี่น้องนะคะเรื่องเพื่อนรวมไปถึงยังอาจหมายถึงกลุ่มเด็กกลุ่มเยาวชนนะในเชิงการงานการค้าก็ถือว่าชาวพิจิกนะคะมีชีวิตติดสังคมนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนอื่นๆที่เราไปเกี่ยวข้องนะคะงานกลุ่มงานทีมค่อนข้างโดดเด่นนะแต่อย่างที่บอกดาวพุธมีปัญหาดังนั้นระวังเรื่องการนัดหมายการประสานงานนะคะบางทีก็ต้องเลื่อนเลื่อนเลทเลทไปนะเนื่องจากการสื่อสารก็มักจะไม่ค่อยมีประสิทธิภาพช่วงนี้นะคะ สำหรับในมุมมองเชิงความรักความสัมพันธ์นะช่วงนี้ดาวคู่ดีๆนะคะก็ไปอยู่ในเรือนปุตตะได้นะก็ถือว่าเป็นช่วงก่อเกิดความรักครั้งใหม่นะคะดาวพระเกตกระตุ้นอยู่ภพตรงกันข้ามนะจะมีโชคจากเรื่องสิ่งใหม่ความหวังใหม่นะคะความรักความสดชื่นใหม่ๆนะเรียกว่าชีวิตก็จะมีจุดที่ทำให้ชีวิตสดชื่นมีความหวังอยู่บางมุมนะดังนั้นชาวพิจิกนะคะก็เป็นช่วงที่รู้จักคนรุ่นน้องรุ่นเด็กนะบางทีก็เป็นเชิงสังคมการงานนะคะเชิงความรักการคบหาได้นะหรือแม้แต่ช่วงนี้ ไปชื่นชอบใครมากเป็นพิเศษนะทำให้เราต้องปรับปรุงตัวนะคะแต่งเนื้อแต่งตัวให้ดูสดชื่นนะหรือว่ามีชีวิตชีวาขึ้นจากเรื่องความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ ในมุมมองเชิงสุขภาพนะคะช่วงนี้ดาวประจำตัวของชาวพิจิกยังคงถอยหลังอยู่ในภพเรือนมรณะนะคะเป็นความผิดปกติของตัวตนนะช่วงนี้ดาวการเงินเริ่มโคจรเดินหน้าในขณะที่ ตัวตนถอยหลังนะบางทีก็จะเป็นเชิงเหนื่อยง่ายนะคะเบื่อหน่ายท้อเซ็งหรือจะเป็นช่วงที่บางท่านก็รู้สึกหมดไฟกับสิ่งที่ทำมาเนิ่นนาน บางท่านชอบคิดวนเวียนเรื่องเก่าเรื่องเดิมนะคะเนื่องด้วยดาวยังคงผิดปกติในเชิงตัวตนซึ่งส่งผลให้ชาวพิจิกบางทีเป็นเชิงอารมณ์ความคิดความรู้สึกนะที่ไม่ค่อยปกติช่วงนี้ได้นะคะ เป็นช่วงที่อาจจะมีภารกิจเกี่ยวข้องกับช่องปากนะคะไม่ว่าจะปวดฟันนะคะมีนัดหมอฟันพอดีหรือว่าเรื่องโรคหวัดนะคะภูมิแพ้ต่างๆที่ลักษณะยืดเยื้อได้นะคะ ปิดท้ายด้วยเรื่องราวเชิงลาภผลนะคะเดือนนี้ดาวพระเกตอยู่ในภพลาภะนะคะถือว่าเป็นตัวกระตุ้นลาภผลที่ดีนะคะชาวพิจิกจะมีลาภผล ทางการเงินเกิดขึ้นได้นะบางท่านก็มีปุบปับฉับพลันนะคะบางอย่างที่รอคอยทวงถามเนิ่นนานนะไม่ได้แต่บางอย่างเข้ามารวดเร็วนะคะโชคลาภจากเรื่องราวในเชิงแย่งชิงประมูลแข่งขันนะการงานที่คู่แข่งเยอะการแข่งขันสูงนะคะบรรยากาศแดงเดือดนะแต่เอาตัวรอดได้บางทีได้โชคชัยจากการประมูลแย่งชิงแข่งขันนะคะมีโชคดวงจากไอเดียความคิดสร้างสรรค์ได้นะบางท่านมีไอเดียทำคลิปนะคะหรือว่าคลิปเกิดไวรัลขึ้นมาหรือได้รับความสำเร็จจากเรื่องการออกแบบการขายความคิดต่างๆโชคบางอย่างในเชิงภาระส่งเสียอุปการะนะบางท่านลูกหลานใกล้ชิดนะคะหรือว่าได้สมาชิกใหม่เพิ่มในบ้านในครัวเรือน การได้สัตว์เลี้ยงใหม่ๆนะคะหรือก่อเกิดงานอดิเรกสิ่งที่สนใจได้พูดถึงในแง่การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะเป็นช่วงเวลาที่ต้องดักหน้าดักหลังพลิกซ้ายพลิกขวาพอสมควรเนื่องจากดาวพุธเป็นดาวเรื่องการคาดคะเนนะคะการคาดหวังมุ่งหวังก็จะเลื่อนเลื่อนเคลื่อนเคลื่อนไปดังนั้น เรื่องการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะมันก็ต้องไปเน้นเลขข้างๆนะหรือว่าการสลับกลับที่นะบางทีก็จะไปมีโชคจากเรื่องราวแบบนี้นะคะเป็นช่วงที่ชาวพิจิกนะคะอยู่ดีๆฝันแปลกนะหรือว่า ฝันที่ตีความด้วยจินตนาการของตัวเองนะได้เป็นตัวเลขก็อาจจะมีโชคแนวนี้ได้เช่นกันนะคะสำหรับดาวพุธและดาวราหูนะคะแปดสี่นะถือว่าจะโคจรมาพบกันส่งผลกับทุกราศีนะคะขึ้นอยู่กับว่าไปอยู่ในภพเรือนใดบรรยากาศโดยรอบช่วงนี้นะคะก็จะดราม่าง่ายกับเรื่องคำพูดผิดผลประโยชน์หมิ่นประมาทต่างๆข่าวลือเยอะนะคะบางอย่างก็เป็นข่าวหลอกข่าวลวงนะซึ่งเป็นช่วงที่ชาวพิจิกใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังนะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวพิจิกในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า มีนาคมพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ